โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโปรดีม ปลาจิบครับ จิบข้างลูกครับ นี่ครับถ่ายเป็นวิดีโอนะครับไซส์เป็นไงครับ ใช้ได้ครับ นี่ครับปลาครับปลาโดครับ
เจ็บเป็นโดนครับ
ครับ 5 โลได้ครับ
อยู่ตรงไหนไปปล่อย คอกมันไปไหนแล้วครับ
นี่เรือนี่ ไม่ได้เว้ย กัดเมื่อกี้เนี่ย ไม่เอากันดีกว่าดูคาวมัน แห้ง แห้งมันจะตายเขา ไม่เอาเลย
ไหนลูกมันอยู่ไหน
มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้เมื่อกี้มันยังขึ้นอยู่ตรงเนี้ย
เอา
กัดตรงเนี้ย
ปล่อยไปจะไปเจอลูกมันหรือเนี่ย
ก็แล้วแต่มันเถอะ <laughs> เราปล่อยแล้วอะ
ฮะ
นั่นอยู่ในกอนนะ
โน่น
เดี๋ยวครับ
อ๋อ มันรู้มั้ง
ไปใกล้ไปใกล้ๆไปใกล้
ดูขาวมันแห้งตายเลยไม่เอาด้วย
ไปใกล้
หายตัวปล่อยก็ได้ด้วย
นี่
นะครับไปเลยครับไปเลยครับเจอลูกแล้วครับ ไปได้เลยครับ
จับไปสักแป๊บ ให้มัน จับพญานาคใส่สวิงอ่ะ
ใส่สวิงไปนี่ ใส่สวิงก็ให้ออกครับ
เออใส่สวิง เออนั่นแหละใส่สวิง
ให้ออกนะครับ
ไว้สักแป๊บ
แล้วเจอกันใหม่
เพราะว่าเขาก็ปล่อยกัน ไม่ได้เอา ถ่ายรูปแล้วก็ปล่อย
ลูกอยู่ไหนลูกอยู่นี่ไปหาลูก นี่ไป ทันแล้ว
ได้ไหม ปล่อย แค่พันลูกมัน
ออกลูกเยอะๆครับ
กินง่ายๆ
ไก่จะได้มีงานครับ <laughs>
มันดุอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ย มันตบไปตั้งหลายทีแล้วเนี่ยแต่จัง
ร้อยหัว
มันลอยหัวอยู่กับลูกไม่กลัวคนเลย
ร้อยหัวสู้เลยอะ
ก็พยายามมองอยู่เมื่อกี้ไม่รู้กี่คอกแต่กี่คอกมันคอกไหนกันวะ
มัน
โอ้โหมันขึ้นมั่วเลยอ่ะ แล้วก็จับจุด